ส่งออเดอร์ล็อตใหญ่แพ็คขึ้นตู้ไปต่างประเทศกันค่ะ เห็นไหมคะว่าสินค้าของช้างแทรกเตอร์เนี่ยเป็นที่เชื่อมั่นทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะคะ การันตีตัดไม่ได้ยินดีคืนเงิน 100%ค่ะ สินค้าของช้างแทรกเตอร์นะคะ มีระบบเพลาขับใบมีดเจ้าเดียวในประเทศไทย ตัดเร็วตัดไวตอต่ำตอสวย ยืนยันจากชาวไร่ที่ใช้งานจริง ได้ไปรับรองไม่มีผิดหวังแน่นอนค่ะ โดยการผลิตที่มีมาตรฐานของเรานะคะ และมียอดขายอันดับหนึ่งยาวนานกว่า 17 ปี สามารถไปต่อพ่วงกับรถแทรกเตอร์ของพี่ๆได้เลยค่ะ โดยไม่ต้องดัดแปลงรถแทรกเตอร์ให้เสียหายนะคะ วันหนึ่งนะคะได้ถึง 100-200 ตันต่อวันเลยค่ะ หากสนใจติดต่อที่เบอร์โทรน้องแพรได้เลยค่ะ เบอร์ 063-215-3009 หรือว่าจะเข้ามารับชมสินค้าตัวจริงได้ที่บริษัทช้างแทรกเตอร์สุพรรณบุรีค่ะ